ดวงหทัยมังกรตอนที่ 9 ณ ตำหนักจางกุ้ยเฟย ในเวลายามเหมา ชางหลิวเตรียมเลือดหมูไว้ตามที่จางกุ้ยเฟยสั่ง เช่นเดียวกับเหวินเว่ยหลงที่เข้าประชุมที่ท้องพระโรงในยามซื่อ จางกุ้ยเฟยที่นั่งอ่านหนังสือ สั่งให้ฟู่หวงไปยกชาดอกเบญจมาศมาให้ ฟู่หวงก็ยังคงทำตาม แต่ก่อนจะยกเข้าไปให้ ฟู่หวงนำพิษผึ้งที่ได้จากหลี่เซียนเฟยใส่ลงไปในชา พระสนม ชาดอกเบญจมาศได้แล้วเพคะ จะทรงเสวยหรือไม่เพคะ ฟู่หวงที่วางน้ำชาลงบนโต๊ะ เอ่ยถามจางกุ้ยเฟย ชางหลิว จางกุ้ยเฟยไม่ตอบฟู่หวง แค่เอ่ยชื่อชางหลิวเท่านั้น ชางหลิวที่รู้หน้าที่ต่อจากนี้ดี ชางหลิวตรงเข้ามาจับฟู่หวงอย่างไม่รีรอ และไม่รอให้ฟู่หวงส่งเสียงใดๆ เธอฟาดลงไปที่คอด้านหลังของฟู่หวง จนนางสลบล้มลงไปกับพื้น มัดมือมัดเท้าปิดปากนางด้วย แล้วเจ้าจงไปตามหมอหลวง บอกว่าข้าโดนพิษผึ้งอาการสาหัส เธอบอกฉางหลิวนำชาที่ผสมพิษไปเททิ้งพร้อมกับทำตกลงจนแตก ก่อนจะหยิบเลือดหมูหยดลงที่ตา หู จมูก ปาก และนำไปซ่อน จางกุ้ยเฟยล้มลงกับพื้น ดวงตาปิดสนิท ชางหลิวรู้หน้าที่ดี นางตะโกนออกไปจนคนด้านนอกตำหนัก รีบนำความไปบอกเวินเว่ยหลงที่กำลังประชุมกับเหล่าขุนนางอยู่ ตำหนักโลโตเฟย โลโตเฟยที่กำลังรอฟังข่าวอย่างใจเย็น ก็มีนางกำนัลเข้ามารายงานว่า พระสนมจางโดนวางยา ตอนนี้อาการสาหัส นางกำนัลชางหลิวกำลังให้หมอหลวงมาตรวจอาการอยู่ <laughs> ยังไงนางก็ไม่รอดหรอก ตอนนี้พิษผึ้งคงจะซึมเข้าสู่ร่างกายแล้ว โลโตเฟยหัวเราะดังลั่นไปทั่วตำหนัก ข้าจะหาหลี่เสียนเฟย โลโตเฟยหมายจะเดินออกจากตำหนัก แต่กลับโดนทหารเข้ามาปิดล้อมไว้ นี่พวกเจ้ากำลังทำอะไร โลโตเฟยตะโกนถามเหล่าทหารล้อมตำหนักเธอเอาไว้ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ล้อมตำหนักพระสนมโหล พระสนมหลี่ พระสนมอวีเอาไว้พะยะค่ะ หัวหน้าองครักษ์ตอบโลเตอเฟยที่ยืนจ้องอย่างเอาเรื่อง ฝ่าบาท หรือว่า โลเตอเฟยตาโตเมื่อรู้ว่าเป็นคำสั่งจากใคร กลับเข้าไปในตำหนักอย่างกระวนกระวาย ฝ่าบาทจะรู้แผนการได้อย่างไร ฟูหวงโดนจับได้งั้นหรือนี่ แล้วนางกุ้ยเฟยล่ะ โหลเตอเฟยกระวนกระวาย เดินไปมาอย่างร้อนรน กลัวว่าตนจะโดนส่งไปเป็นลงทาสเหมือนเฉินเจ้าหลง เช่นเดียวกันกับหลี่เสียนเฟย และอวีซิ่วหลง ที่โดนล้อมตำหนักไว้ และกำลังกระวนกระวายอยู่เช่นเดียวกันกับนางเหวินเว่ยหลงที่กำลังนั่งประชุมกับเหล่าขุนนางอย่างเรียบเฉย รอให้เวลาเลิกประชุม หลังประชุมเสร็จก็มีคนจากตำหนักจางกุ้ยเฟยแจ้งมาว่า พระสนมจางกุ้ยเฟยโดนวางยา เขาก็รีบไปที่ตำหนักจางกุ้ยเฟยทันที เห็นหมอหลวงตรวจชีพจรนาง หมอหลวงจางกุ้ยเฟยเป็นอย่างไรบ้าง เขาเดินเข้าไปนั่งข้างๆเธอที่นอนให้หมอหลวงตรวจอยู่ ฝ่าบาท กระหม่อมตรวจดูแล้ว พระสนมไม่ได้โดนพิษผึ้งแต่อย่างใดพะยะค่ะ ขอบใจ ขอบใจ เจ้าออกไปก่อน ส่วนเรื่องวางยาหยวนกงกง เจ้าพานางกำนัลฟู่ฮวงไปตรวจสอบคำที่กรมสืบสวนที เหวินเว่ยหลงไม่อยากจัดการอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ ฝ่าบาท หลังจากนี้ฝ่าบาทจะทรงทำเช่นไรต่อเพคะ ก็คงทำตามกฎ เจ้าอยากอยู่ในวันสอบปากคำไหมล่ะ อยากเพคะ เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างจัดการที่ท้องพระโรงต่อหน้าเหล่าขุนนาง เดิมทีผู้หญิงห้ามเข้ามาที่ท้องพระโรง แต่สำหรับเหวินเว่ยหลงแล้ว จางกุ้ยเฟยเป็นข้อยกเว้น ทหารนำตัวนางกำนัลฟู่ฮวง โหลเต๋อเฟย หลี่เสียนเฟย อวีซิ่วหลงเข้ามาในท้องพระโรง ฟู่ฮวงพูดมา ว่าใครเป็นคนสั่งให้เจ้าวางยาจางกุ้ยเฟย เหวินเว่ยหลงเอ่ยถามนางกำนัลฟู่ฮวงเสียงเข้ม หม่อมฉันฟู่ฮวงเป็นนางกำนัลของพระสนมโหลเต๋อเฟยเพคะ เมื่อพระสนมจางกุ้ยเฟยต้องการนางกำนัลเพิ่ม พระสนมโหลสั่งให้หม่อมฉันแฝงตัวเข้าไปเป็นนางกำนัลของพระสนมจางกุ้ยเฟย เมื่อได้โอกาสจึงนำพิษผึ้งที่ได้จากพระสนมหลี่เสียนเฟยใส่ลงในน้ำชา ให้พระสนมจางกุ้ยเฟยดื่มเพคะ ฝ่าบาท หม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ โหลโตเฟยบังคับให้หม่อมฉันร่วมแผนการนี้ หากไม่ทำนางจะฆ่าหม่อมฉันเพคะ ฝ่าบาท โปรดให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันด้วย หลี่เสียนเฟยพูดขึ้น นางไม่ยอมเด็ดขาด อ้าว หลี่เสียนเฟย เหตุใดเจ้าต้องเอาตัวรอด ไม่ใช่เจ้าหรอกหรือ ที่นำพิษผึ้งมาให้ข้า บอกว่าสามารถทำให้นางตายได้อย่างทรมาน ฝ่าบาทเพคะ เรื่องนี้หม่อมฉันไม่มีส่วนรู้เห็นเลยนะเพคะ อวีซิ่วหลงที่เงียบมานาน จึงเอ่ยขึ้นบ้าง นางกำนัลก็ไม่ใช่คนของนาง พิษก็ไม่ใช่ของนาง เพราะฉะนั้นนางก็สามารถรอด โหลโตเฟย หลี่เสียนเฟยหันไปมองอวีซิวหลงพร้อมกัน ก่อนจะพูดขึ้นว่า เจ้าอย่ามาเอาตัวรอดคนเดียวนะ เจ้าก็เห็นด้วยกับแผนการนี้อวีซิวหลง พอ พอกันเสียที เลิกเถียงกันไปมาเสียที หยวนกงกง จดบันทึก โหลโตเฟยวางแผนลอบยาพิษให้จางกุ้ยเฟย หมายจะเอาชีวิต โดยยาพิษนั่นเป็นของหลี่เซียนเฟย อวีซิวหลงรู้เห็นเป็นใจ พระสนมทั้งสามประพฤติตัวไม่เหมาะสม สมควรได้รับโทษ โหลโตเฟยได้ชื่อว่า พระอัครชายาผู้มีศีลธรรมจริยธรรม แต่กลับคิดจะเข่นฆ่าผู้อื่น ปลดลงจากตำแหน่ง นำไปประหาร ส่วนนางกำนัลในเมื่อรักที่จะเชื่อฟังนาย สมควรโดนประหารไปตามกัน หลี่เสียนเฟย ผู้ได้ชื่อว่า พระราชชายา ผู้พร้อมไปด้วยคุณธรรมปัญญา แต่กลับสิ้นคิด ไร้ปัญญา ใช้ยาพิษร้ายแรงหมายจะให้จางกุ้ยเฟยตายอย่างทรมาน ปลดจากตำแหน่งนำไปประหาร อวีซิ่วหลงผู้มีกิริยางดงามวิจิตรสมรู้ร่วมคิดปลดตำแหน่งให้เป็นปาสืออียวีซี่ตำแหน่งระดับล่างส่งไปตำหนักเย็นตลอดชีวิต คำตัดสินของเวินเว่ยหลงทั้งเด็ดขาดและไม่แม้แต่ความสงสารเหล่าขุนนางถึงกับมองหน้ากันอย่างอึ้งๆไม่คิดว่าพระสนมกุ้ยเฟยที่ประทับอยู่เคียงข้างจะมีความสำคัญมากขนาดนี้แม้แต่จางกุ้ยเฟยยังนึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะใจเด็ดถึงขั้นประหารชีวิตสนมเอกทั้งสอง ส่วนอีกคนต้องอยู่ตำหนักเย็นจนตาย ตำหนักจางกุ้ยเฟยยามไห่เหวินเว่ยหลงคล่อมจางกุ้ยเฟยอยู่บนเตียงริมฝีปากประกบกันเขาใช้ลิ้นควานหาความหวานจากเธออย่างไม่หยุด มือหนาบีบเคล้นทรวงอกอีกข้างบีบยอดพทุมถันก่อนจะลากมือหนาลงไปยังหน้าท้องและต่ำลงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดของสงวนอิลสตรีเธอครางออกมาเสียงครางของจางกุ้ยเฟยทำให้เลือดในกายเขาแทบพลุ่งพล่านไฟรักที่กำลังลุกเหิมราวกับจะมอดไหม้ไปด้วยกันเขากอดจูบหนักๆไปทั่วใบหน้าลงมายังลำคอก่อนจะมาหยุดยังยอดปทุมถันเขาเม้มขบกัดไปทั่วทรวงอกบทรักที่กำลังถูกบรรเลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความสงบเกิดขึ้นภายในวังหลวงมาเป็นเวลา2 อาทิตย์ตอนนี้วังหลวงดูเงียบผิดปกติไปจากเดิมเนื่องจากเวินเว่ยหลงได้ออกล่าสัตว์ที่ป่านอกเมืองโดยพาจางกุ้ยเฟยติดไปด้วยเพราะไม่อยากห่างกันไปแม้เพียงเสี้ยวนาทีแต่บางทีเขาก็อาจจะคิดผิดที่พานางมาด้วยครั้นจะยิงกระต่ายก็สั่งห้ามจะยิงกวางก็สั่งห้ามจะให้เขายิงอะไรยิงนก ก็อาจจะไม่ได้อีกเจ้าจะให้ข้ายิงอะไรเล่าข้ามาล่าสัตว์นะเหวินเว่ยหลงบ่นอุบอิบก็ยิงควายป่าหรือไม่ก็หมีป่าเสือสิงหาราสัตว์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระต่ายกวางหรือนก จะยิงอะไรก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนาเหวินเว่ยหลงตอบยกคันธนูขึ้น เล็งลูกธนูไปตรง หน้าหมายจะยิงกวางโดยไม่สนคำห้ามของจางกุ้ยเฟยเลยแม้แต่น้อยฉึก ฝ่าบาทไม่ได้ฟังที่หม่อมฉันพูดเลยเหรอเพคะนั่นฝ่าบาทยิงไม่โดนนะเพคะจางกุ้ยเฟยเห็นเขาปล่อยลูกธนูออกไปแต่กลับเห็นกวางวิ่งหนีเตลิดก็รู้ว่าเขาไม่ได้ฟังที่เธอสั่งห้ามยิงกวางกระต่ายนกแต่เขายิงโดนอะไรเล่า พวกเจ้าน่ะวิ่งไปดูทีถึงข้าจะยิงไม่ถูกกวางตัวนั้นแต่ข้ามั่นใจว่าข้ายิงโดนอะไรสักอย่างเหวินเว่ยหลงสั่งทหารที่ยืนคุ้มกันอยู่วิ่งไปดูจุดที่เขายิงก่อนจะพบว่าลูกธนูปักอยู่ตรงหัวไหล่ซ้ายของหญิงชาวบ้านคนหนึ่งก่อนจะวิ่งไปบอกเหวินเว่ยหลงและได้พาหญิงสาวชาวบ้านนั้นไปพักที่กระโจมของจางกุ้ยเฟยโดยมีหมอหลวงที่ติดตามมาด้วยคอยรักษาอยู่ นางเป็นอย่างไรบ้างหมอหลวง จางกุ้ยเฟยเอ่ยถามหมอหลวง นางไม่ได้เป็นอะไรมากพะยะค่ะ อีก2 ถึง 3 วันแผลก็คงจะหาย หมอหลวงตอบจางกุ้ยเฟย ก่อนจะขอตัวออกจากกระโจมไป ช้างหลิว ดูแลนางให้ดี คืนนี้ข้าจะไปนอนที่กระโจมฝ่าบาท ส่วนกระโจมนี้ข้ายกให้นางได้พักผ่อน จางกุ้ยเฟยยกหน้าที่ดูแลสาวชาวบ้านให้ช้างหลิว ก่อนจะเดินออกจากกระโจมไป หลังจากจางกุ้ยเฟยออกไปได้ไม่นาน ร่างที่นอนแน่นิ่งเริ่มขยับตัว ช้างหลิวเห็นอาการคนที่นอนอยู่ ก็รีบวิ่งไปบอกหวนเว่ยหลงและจางกุ้ยเฟย ก่อนจะกลับมาดู เห็นนางลืมตามองไปทั่ว พบหวนเว่ยหลงและจางกุ้ยเฟยยืนอยู่ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จางกุ้ยเฟยเอ่ยถามคนที่มองเธอกับหวนเว่ยหลง ข้าไม่เป็นไร ที่นี่ที่ไหน ป่านอกเมือง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วชื่ออะไร หวนเว่ยหลงตอบอย่างเรียบๆไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นัก ป่านอกเมือง ใช่ ข้ามาเก็บผลไม้ป่า ชื่อของข้า เหยียนอิงหลาน นางตอบมองหน้าหวนเว่ยหลงอย่างหลงไหล ใบหน้าคมคายของเขาดึงดูดนางเหลือเกิน บ้านเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าจะได้เป็นคนไปส่ง ฝ่าบาท จางกุ้ยเฟยถึงกับหลุดปากเรียกฝ่าบาท ไม่นึกว่าเขาจะใจคอเราะร้าย ยิงธนูโดนนางไม่พอ และยังไม่ยอม ให้นางพักจนหายดี ฝ่าบาท เหลียนอิงพึมพำเบาๆ ก่อนนางจะเข้ามาในป่าก็ได้ยินคนในเมืองพูดกันว่าฮ่องเต้เสด็จเข้าป่านอกเมือง พร้อมกับพระสนมกุ้ยเฟยเพื่อล่าสัตว์ ข้านี่แหละฮ่องเต้หวนเว่ยหลง ส่วนผู้หญิงของข้า คนนี้ก็คือพระสนมจางกุ้ยเฟย หวนเว่ยหลงโอบเอวจางกุ้ยเฟย ถวายพระพรเพคะ ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เหยียนลี่อิงลุกขึ้นถวายความเคารพอย่างนอบน้อม ไม่ต้องมากพิธีหรอก พวกเราไม่ได้อยู่ในวัง ไม่ได้แต่งตัวเต็มยศอะไร มาแบบธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง จางกุ้ยเฟยพยุงเหยียนอิงหลานลุกขึ้น เพราะกลัวแผลจะปริได้ เจ้าพักผ่อนเถอะ ข้าจะให้ฉางหลิวคอยดูแลเจ้า จางกุ้ยเฟยหันไปหาชางหลิว หวนเว่ยหลงจับมือจางกุ้ยเฟยเดินออกจากกระโจมไป ด้วยสีหน้าเป็นกังวล ฝ่าบาทเป็นอะไรไปหรือเพคะ จางกุ้ยเฟยถามเขาด้วยสีหน้าเป็นกังวลของเขา เธอก็รู้สึกไม่สบายใจ ข้ารู้สึกเหมือนจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นอีก หากเราให้นางอยู่ เขาตอบด้วยความรู้สึกจากใจจริง เหมือนมีอะไรบางอย่างกระซิบบอกเขาข้างหู ฝ่าบาทคิดมากเกินไป นางเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆนะเพคะ นี่ก็ยามอู่แล้ว ฝ่าบาทหิวหรือไม่เพคะ ข้าให้นางกำนัลตั้งโต๊ะแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ข้าหิวแล้ว เขาจูงมือเธอหายเข้าไปในกระโจมที่พัก